ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
นี่ไงดาวินหนุนเยสครับ ดาวินหนุนเยสโอเคเดี๋ยวขยับไปดูก่อนมีตัวอื่นไหม เอ้ยมีสองตัวครับมีมารินอฟสกี้กับโอนาน่าว่ะเฮีย แต่คนละโอนาน่านะไม่ใช่โอนาน่าลิเวอร์พูลกับอะไรเนี่ย Daily Login อัปเกรดโอเค อืม โอเค ไม่มีอะไร ไอคอน ก็ไม่มีอ่าโอเคเดี๋ยวไปดู เอส บี ซี ก่อนครับ ดูมาริโนฟสกี้ก่อน ค่าทำถูกอยู่แล้วแหละเฮียไม่ต้องบอกก็รู้ครับ แปดสิบห้าโคตรถูกอ่ะ ถูกเฮี้ยๆครับ โอนาน่าครับไอ้เฮีย โอนาน่า เอฟเวอร์ตันครับถูมือด้วยไอ้เฮีย ยิงกากความคล่องตัวกากจ่ายบอลโอเคอยู่ defense โอเคได้ bruiser incisive intercept ก็พอได้ครับ สวัสดีครับแชมป์สวัสดีครับ เอ่อมาริโนฟสกี้ครับ incisive pass take deep บังบอลครับ สี่ห้าครับไอ้เหี้ยยูเคเจนัวลิงโคตรยากไอ้เหี้ย มาทำไมวะสองนายกูถาม เบลเยียมตัวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย แล้วก็มีดาวินหนุนเยสครับ ดาวินหนุนเยสครับไอ้เหี้ย ดาวินหนุนเยสได้ rapid finesse บังบอลแล้วก็ยิงแรงครับโอ้โหแต่ work rate high high ว่ะ ทำไมต้อง work rate นี้ก่อนครับนะ ดาวินหนุนเยสครับความคมพอได้ finishing เก้าสิบสองดูโอเคเลยจ่ายบอลโอเค dribbling โอเคความเร็วก็โอเคนะก็ใช้ได้นะ ก็ใช้ได้ครับได้ได้อ่าของดีก็คือ rapid กับ ปั่นทองครับทำไมตัวลิเวอร์พูลมาเยอะจังวะ jumping เก้าสิบเก้า heading แอค เก้าสิบเก้าโหน่าจะมี aerial ทองให้มันสักหน่อยเนาะไอ้เหี้ยแต่เสียดายมัน high high ครับ ค่าทำเท่าไหร่เนี่ย แพงอีกแยะไอ้เหี้ย แพงอีกแยะ มันก็ใช้มันก็โอเคนะผมว่ามันก็ดีนะครับแต่แพงอีกแยะไอ้เหี้ย แพงอีกแยะ โอโอซิมเฮน Team of the Season นะครับผม ติดแพงอีกแยะไอ้เหี้ยแพงไปหน่อยอ่ะ เออก็ใช้ได้แหละแค่ตัวลิเวอร์พูลมันก็ราคานี้แหละครับทำใจซะเถอะมันตัวมันเขาเรียกอะไรเป็นตัวแบรนด์เนมอ่ะมันเป็นตัวแบรนด์เนมก็ทำใจซะเถอะมันก็จะแพงๆหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดู Objective ครับ มูจิกะครับ มีมูจิกะ ห้าสี่ work rate high top low เฮีย back บุก long ball intercept quick step อุ้ย play style ดีอยู่นะ มูจิกะครับเฮียลาลิก้าตัวฟรีครับ มีมูจิกะ มีอะไรอีก ตาม step ครับ โอเค เอฟ โอ เอฟ Academy Defender Pack มีแฮร์รี่แม็กควายด้วยครับ ไอ้เฮียมีขวดดาโดส้นตีนด้วยครับ ไอ้เฮียขวดดาโดส้นตีนไอ้เฮีย มีซูเล่ฝอย ที เอช เออร์นันเดสเดส แล้วก็โถดีโบครับมันก็ต้องทำแม็กควายอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่เห็นจะต้องถามเลยครับไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องทำแม็กควายอยู่แล้วแล้วมีคูนาโดส้นตีนครับไอ้เหี้ย โอเค อันนี้อันนี้ Euro Defender กับโคปา Defender ครับ ได้บุยเซอร์กับ intercept สองอัน เฮียเป็นสไตล์ ได้บุยเซอร์กับ intercept ครับ บุยเซอร์กับ intercept ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเอากองกลางมาใส่ด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยบุยเซอร์กับ intercept โอ้ย intercept ไปอยู่กองกลางน่าจะโฉบเฉี่ยวเลี้ยวรถมากกว่านะเว้ยไหนลองดูไอ้ แฮร์รี่แม็กควายดิ วิ่ง แปดแปด def เก้าหก physical เก้าเก้า ครับ composure เก้าสาม reaction เก้าสอง เฮ้ยมันก็ดูใช้ได้นะที่แต่ play style มันกากจัดเลยว่ะแต่ว่า stat มันก็ดูใช้ได้อยู่นะไอ้แฮร์รี่แม็กควายครับ ไอ้ทำไมมึงไม่มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ววะกูจะได้ไปทำ full team อังกฤษครับแต่ stat มันก็พอได้นะพอเล่นได้อะไอ้เหี้ย เอ่อไหนลองดูอย่างตัวอย่างเฮอร์นันเดสดิ เฮอร์นันเดสเก้าสอง เก้าหก เก้าเอ็ด composure เก้า เก้าเอ็ด reaction เก้าเก้า composure react มันดีอ่ะไอ้เหี้ย composure react มันโอเคครับคือเซนเตอร์ถ้า composure react โอเคก็ถือว่าคาดหวังได้อยู่นะ ดูเล่ดิ ดูเล่แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าหกก็ดูดีก็ดูดีนะ คือใช้ได้อ่ะไม่ไม่ได้เทพหรอกไอ้เหี้ยถ้าเทียบเซนเตอร์แบ็กยุคนี้ครับแต่ก็ขำๆไม่เหี้ยถ้ามึงว่างก็ทำซะ ลองดูโคปาดิ ลองดูคาเซมิโร่ดิ คาเซมิโร่วิ่งแปดห้า defense เก้าเก้า physical เก้าเจ็ดเอาไปยืนเซนเตอร์ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ได้อีกไอ้สัตว์กากใช่ไหม อ่า เออ วนฝอยไหนลองดูขวดดาโดพ่องตายดิ เหี้ยขวดดาโดวิ่งเก้าเก้า defense เก้าสิบสองเลยเหรอวะไอ้เหี้ย stamina แปดแปดไอ้ขวดดาโด วิปเพชรบุยเซอร์ไปทำเหี้ยอะไรบุยเซอร์ขวดดาโด โอเค อีโวประมาณนี้ครับอีโวมัน ยังไงอ่ะมัน มัน play style มันไม่ค่อยดีอ่ะมันได้ intercept กับบุยเซอร์ครับบุยเซอร์นี่โคตรกากผมบอกเลย บุยเซอร์นี่กากมากไอ้เหี้ยแล้วถ้ามึงเอาตัวอย่างแม็กควายมาทำเนี่ยมีสไลด์ทองกับบุยเซอร์กากไปแล้วสองครับ intercept พอใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีโดดีเดเหี้ยอะไรครับคือได้แต่ stat เอาง่ายๆผมสรุปเหมือนเดิมเลยถ้ามึงมีเวลาว่างแล้วมึงอยากได้ตัวที่มันเรตติ้งเยอะขึ้นก็ทำครับแต่ถ้ามึงไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นก็ข้ามๆไปอะไรสาระครับเหมือนเดิมมึงไปซื้อตัวละเจ็ดแปดหมื่นมาใช้ทดแทนได้เหมือนเดิมครับนะ โอเค ตัวแรกครับคาสติโยอุดหูครับ สี่สี่ โอเคปิดไปคาติโยอุดหูไอ้เหี้ยตัวที่สองคาดิดคาดิดลีกโปรตุเกสไอ้เหี้ยกองหน้า weak foot ห้าไอ้เหี้ย ปิดไป ตัวที่สามซูซ่าครับแต่เป็นซูซ่าอีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับ skill move ห้า weak foot สี่ไอ้เหี้ยซูซ่าครับ balance แปดแปด composure แปดแปดปิดไป ตัวอะไรอีก มูริลโลอยู่ไหนวะอ๋อมูริลโลอยู่อีกหน้าหนึ่ง คาส เซนเต้ คาส เซนเต้ คาสเซนเต้ agility แปดสิบวิ่งแปดห้าปิดไปเซนเตอร์แบ็กโอ้แต่ละตัว ถัดไปเป็นบาสเกตครับบาสเกตแปดแปดเม็กซิโกนะ defense เก้าสิบสี่ physical เก้าสิบเจ็ด composure เก้าสิบเก้า react เก้าสิบเก้าเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย medium high anticipate ก็ก็พอใช้ได้แหละครับพอใช้ได้แหละแต่ตัวมันไม่ค่อยดังอ่ะไอ้เหี้ย พอใช้ได้แหละครับ ถัดมาเป็นมาชโด มาชโด skill move ห้า weak foot สี่ anti เอ้ย intercept block ทองแล้วก็ long ball defense มาแค่แปดแปด composure react ดีอยู่ครับ ก็พอใช้ได้อะแต่ว่า ตัวไม่ดังปิดไป หมูซาครับหมู หมูซาเหี้ยตัว ยู เอส เอ กองกลางอีกแล้วว่ะเหี้ยสี่ห้าครับ stat มาเถื่อนอีกแล้ว balance แปดแปด composure แปดแปดยิงบอลในกรอบได้จ่ายบอลสั้นได้ยาวได้ความเร็วมีครับ play style ได้ rapid แล้วก็ incisive แล้วก็ดูดบอลทองกับ โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยเล่นอ๋อมันเล่นปีกขวาได้แต่เล่นปีกผมว่าน่าจะไม่ค่อยดีป่ะไอ้เหี้ย จริงๆมันก็เล่นได้นะเว้ยถามว่าเล่นปีกได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับแต่ crossing มันต่ำไปหน่อยไอ้เหี้ยว่าไฮไฮ ไอ้เหี้ยกูว่า กูว่ามันดูอีเล็กเข็กขักว่ะ มันดูอีลุงตุงนังอ่ะไอ้เหี้ย แล้วก็โรดีโก้ครับยัง skill move ห้า weak foot สี่ high high อยู่เลยนะเว้ย take deep incisive quick step ครับไอ้เหี้ย finishing ดี shot power แปดแปดไอ้เหี้ย long pass ไม่ค่อยดีครับเร็วเร็วคมแข็งจ่ายบอลดีก็เก่งแหละไอ้เหี้ยก็เก่งแหละแต่ว่าตัด high high ห้าสี่เหรอ มันก็เก่งแหละไอ้เหี้ยเอามาขายความเป็นมาดริดครับ นี่ อันนี้มีสองตัวใช่ไหมมีโจนาธานเดวิดครับโจนาธานเดวิดสี่ห้าเฮีย quick step chip shot แล้วก็ปั่นทองครับเท่ากับว่าได้ใช้แค่ quick step กับปั่นทองครับ long shot ไม่ค่อยดีเฮียจ่ายบอลได้ครับยิงคมมีความเร็วแข็งเหมือนเดิมครับไม่มี aerial เหมือนเดิมครับโจเดครับ ไปดูตัวยูโรต่อ ดูตัวยูโรต่อ ตัวยูโรนี่เยอะหน่อยนะ ตัวยูโรโอเค เยอะหน่อย ตัวแรกเป็นเขอนิเขอนิปีกครับได้ take diff ทีเวล่าแล้วก็ลาปิดครับเขอนิห้าสี่เฮีย long pass กาก short pass ก็กากด้วยครับปิดไปเฮียเสียเวลาชีวิต แล้วก็ เอ่อ เอ่อ ทำไมมันทำไมมันไม่มีเลยวะในนี้ อ๋อมันมันเป็นตัว plus โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูเป็นตัว plus คอตรงคอติดไม่มีเลยวะ มันเป็นตัวพัดอ่ะ โยนมาอีกทีก็เซเก้นครับ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครถามหาเซเก้นว่ามีเซเก้นมาแล้วนุ้ย เอ้ยขอบคุณครับบักนายขอบคุณครับเกมกากเอ้ยเกมดีเกมดี ขอบคุณครับผมสิบหกเดือนผมครับ เซเก้นเมื่อกี้ใครถามเซเก้นมาแล้วนะครับเทพเซเก้นครับ แล้วก็มีเจ้าเนเบสเจ้าเนเบสโอ้โหไอ้เหี้ย ซี เอ็ม สี่สี่ปิดไป แล้วก็มีเดคาตาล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 าแลครับเฮ้ยแต่มีเอเรียลทองนะเว้ย jumping เก้าสิบแปด heading แอคเก้าสิบสองครับ incisive pass แล้วก็ยิงแรงครับ play style ก็ พอได้แต่เขาไม่ถึงกับดีได้สี่ห้า work rate high high อีกแล้วครับไอ้เหี้ย สภาพ กูเหนื่อยวะ ถัดมาเหม็นดีครับเหม็นดีวิ่งเก้าสิบเก้า weak foot ห้าได้ quick step relentless jockey long ball อันนี้ดีอยู่ high high ไม่มีปัญหาแบ็คครับเหม็นดีนี่ดีอยู่ ตัวเทพอยู่แล้วเหม็นดี พาวเมอร์แล้วก็โคนาเต้ครับ โคนาเต้ความเร็ว เก้าสิบเอ็ด ได้ anticipate slide ทอง aerial ทองก็ใช้ได้อยู่นะ composure reaction ดีด้วยครับ ตัวนี้น่าจะเก่งกว่าตัว เอส บี ซี อยู่โคนาเต้ฝรั่งเศสด้วยสบายๆครับ Make Your Mark พัด มีตัวเฮียอะไรบ้างเนี่ยหลีจินเดอร์ครับหลีจินเดอร์ได้ incisive ติกิตากาทีเวลล่าครับผม จ่ายบอลสั้นได้ยาวได้ defense พอมี โอเค มิดฟิลใช้งานทั่วไปครับ ห้าสี่ ทีเวล่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้หลีจินเดอร์ครับ แล้วก็ กรอบลีนอร์แมน คอสติชครับ คอสติชไอเฮียตัวเทพ Endgame ยูเว่ครับ whipped pass rapid แล้วก็ dead ball ว่ะ finishing แปด ไอ้เหี้ยแต่เล่นแบ็กซ้ายได้นะเว้ย เล่นแบ็กซ้ายได้ครับ ไอ้เหี้ยอย่างนี้ต้องมาลง full ยูเว่ผมแล้วครับ ไอ้เหี้ยคอสติชไอ้เหี้ย แต่ตัวนี้มี whipped pass น่าจะคอสผ่านแล้วนะผมว่าครับ สแตนนิสิตสแตนนิสิตแบ็กสี่สี่ quick step intercept vision แปดสองปิดไปไอ้เหี้ย ฟาโคฟสกี้ปะฟาโคฟสกี้ครับไอ้เหี้ย whipped pass rapid วิ่งเก้าเก้าครับ defense แปดเจ็ดโอ้ยตัวนี้ยิงดีด้วยใช้ได้อยู่นะฟาโคฟสกี้ครับ ฟัตเตซี่ตัวกากอินเตอร์ครับมี anticipate take deep แล้วก็ ping pass โอ้โห defense แปดสิบห้ายี่อย่างกากเหมือนแม็กอลิสเตอร์เวอร์ชันสองไงสัตว์ไอ้เหี้ยบรอจ้าเฮียบรอจ้าย้ายไปฟูลแลมเลยครับบรอจ้า finesse shot aerial ทองไอ้เหี้ยคม จ่ายบอลสั้นดียาวกากเหมือนเดิมครับไอ้เหี้ยตาม step ครับกองหน้าไอ้เหี้ยสี่ห้าทั่วไปครับ <laughs> ตัวกาก ออสคันครับใครก็ได้ไปช่วยมันเกาหน่อยครับออสคันนี่ยิงกาก vision แปดเก้าปิดไป ดันโซ ดันโซวิ่งเก้าสิบสองเฮ้ยวิ่งโคตรเร็วเลย defense เก้าสิบสอง physical เก้าสิบเก้าครับเฮ้ยดูดีอยู่นะดันโซครับได้ long ball block ทอง intercept ทองโอ้ยเหี้ย play style กากปิดไป ไอ้เหี้ย กูเริ่มเหนื่อยแล้ว ถัดไปเทรนต์อาโนครับเทรนต์อาโนได้ intercept long ball แล้วก็ whipped ครับเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะแต่ว่ายิงกากเหมือนเดิมครับเทรนต์อาโนสายจ่ายบอลหู passing เก้าเก้า เก้าเก้า เกือบหมดเลยครับเอาไปเล่นกองกลางรับน่าจะดีกว่าไม่ได้ผมว่าครับแต่มันก็เล่นแบ็คได้แหละแต่เล่นกลางรับดีกว่าผมว่าได้สี่ skill move สี่ weak foot ห้าครับเทรนต์อาโนพอได้นะเพราะยังไงอังกฤษก็เต็งหนึ่งอยู่แล้วผมว่าสบายๆอยู่แล้วครับ เอ่อเหลือตัวอะไรวะ คาบาคาวโดกูเวทสึโหจะลุ้น นี่โหจะลุ้นครับเฮ้ยโหจะลุ้นห้าห้าว่ะ ไอ้เหี้ยโหจะลุ้นห้าห้าครับแล้วสแกนหน้าแล้วด้วยนะ long ball กากเหมือนเดิมครับไอ้ long pass กากเหมือนเดิม long shot กากอีกต่างหากโหจะลุ้นครับ vision ก็กากครับ แต่ play style ดีอยู่นะได้ finish ได้ finesse shot แล้วก็ rapid แล้วก็ยิงแรงครับ play style โอเคอยู่แล้วก็ได้ห้าห้าครับไอ้เหี้ย work rate medium high พ่อมึงตาย <laughs> มังงือ มังงือ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเกือบดีแล้วไอ้สัตว์มังงือ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์สภาพไอ้เหี้ยหวยเอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สภาพครับไอ้ จะไป คาบาข้าวครับคาบาข้าวสี่สี่นะบล็อกทองบุยเซอร์ทองแล้วก็วิปเพชรพัดครับผมไอ้นี่ก็แบ็คทั่วไปอ่ะใช้ได้ครับแบ็คทั่วไป โดคูครับที่ไม่ใช่โดมึงครับไฮไฮห้าสี่นะวิ่งเก้าเก้าอ่า finishing เก้าสาม shot เก้าห้า long shot กากอีกแล้วทำไมคือทำไมมันต้องใส่ stat หลุมมาเกือบทุกตัวเลยวะแต่ dribbling เก้าเก้าตันหมดเลยนะครับโดกูอ่ะได้ dribbling เก้าเก้าหมดเลยครับได้ finesse shot ping pass rapid ก็โอเคอยู่ play style ไม่แย่ครับมีดูดบอลทองอาจจะได้ใช้น้อยหน่อยแล้วก็สุดท้ายครับโหตัวนี้น่าจะเก่งนะนะห้าห้าครับเวียทสึ วิ่ง เก้าสิบสองเฮียเน้น speed ต้นเหมือนเดิมครับ แต่ยิงคมจ่ายดี dribbling ดีมากครับ มีแค่ marking เฮีย defense ไม่ค่อยดีทรงแบบทรงเดียวกรีซมันเลยครับ ทรงเดียวกรีซมันเลยเบอร์กรีซมันเก่งกว่าเฮียโอเค หมดแล้ว ประมาณนี้ครับ หมดแล้ว ทีมสองจืดว่ะไอ้เหี้ยทีมสองจืดครับ สู้ทีมแรกไม่ได้ด้วยซ้ำครับไอ้เหี้ยทีมแรกเรายังหวือหวากับวานไดเหี้ยทีมสองกู <laughs> ใครดีสุดเนี่ยโดกูอะโดกูน่าจะดีสุดแล้วมั้ง <laughs> ใครอะไอ้ใครดีสุดอะคุณนึกไม่ออกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเออเออนั่นแหละครับไอ้เหี้ยทีมสองผมไม่ชอบอะไอ้เหี้ยผมชอบทีมหนึ่งมากกว่าครับผมชอบทีมหนึ่งมากกว่าครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า